เริ่มฝึกนั่งสมาธิด้วยตัวเองได้หรือไม่ เมื่อเราต้องการเริ่มฝึกนั่งสมาธิแล้วนะคะ เอ่อ สมมติว่าเราศึกษาจากหนังสือฟังธรรมมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราอยากเริ่มฝึกนั่งสมาธินะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปที่วัดนะคะ ที่มีคอร์สสอน สามวัน เจ็ดวัน หรือว่า เอ่อ ไปเช้าเย็นกลับแบบหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สถานที่ที่เขามีสอนนะคะ ว่า เอ่อ วัดที่มีสอนกรรมฐานที่ถูกต้อง อย่างเช่น มหาสติปัฏฐานสี่นะคะ หรือสอนให้เราเดินจงกรมแบบนี้นะคะ เป็นต้นก็ดีที่สุด แล้วก็ไม่ เอ่อ ไม่ไปฝึกสมาธิที่ด้วยวิธีแปลกประหลาดนะคะ อย่างเช่น เขาให้ฝึกไปนั่งนอนใกล้โลงศพในป่าช้าตั้งแต่แบบเริ่มต้นไม่เคยฝึกอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้สติวิปลาสได้นะคะ หรือว่าผู้ที่มีจิตแก่กล้าแล้วเนี่ย ที่เขาฝึกมานานแล้ว หรือว่าพระสงฆ์ที่ต้องการฝึกปลงอสุภะอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนละเรื่องกัน คือตอนนี้นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนี่ย คนที่นับถือศาสนาย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ เพื่อป้องกันการหลงทางนะคะ หรือว่าการเดินทางผิดของเราตัวเราเองเนี่ย ก็ให้ไปวัดที่มีแนวทางน่าเชื่อถือดีกว่า การฝึกด้วยตนเองหากเกิดผลต่างๆขึ้นมาเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าแบบนี้ถูกหรือผิด ทำแบบนี้เรามีผลแบบนี้ เราก็จะเกิดการหลงผิดได้ง่ายมากนะคะ เราจะคิดไปเองต่างๆนานาว่าแบบนี้ถูกแล้ว แบบนี้ไม่ถูก อะไรอย่างนี้มันจะเป็นการเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่หลงนิมิตมากๆนะคะ ก็มีโอกาสเป็นบ้าเหมือนกันนะคะ ควรมีครูบาอาจารย์แนะนำดีกว่านะคะ ในระยะแรก พอเราเข้าใจแนวปฏิบัติดีแล้วว่า โอเค การปฏิบัติเพื่อให้เราวางใจแบบนี้ ทำแบบนี้เป็นแนวทางนะคะ ก็สามารถปฏิบัติเองได้ที่บ้าน โดยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือหรือว่าเสียงธรรมะของครูบาอาจารย์ไปต่อๆไปนะคะ หรือจะไปปฏิบัติเองต่อที่วัดก็ได้ตามโอกาสสะดวกของแต่ละท่านเลย